สวัสดีครับพบกับจ่าพาจกครับ วันนี้ก็อยู่กับเจ้าสุริไอ้หนุ่มสายจกกับเจ้า เอส เค สองร้อย Super เอ็กซ์ เอ็ม ครับ วันนี้เป็นงาน แต่งบ่อ แต่งบ่อทิ้งเลนของประปาครับ วันนี้ก็ จกจนน้ำแตกนะครับ ขึ้นอยู่กับประปาส่วนภูมิภาคครับ นี่ก็ปั้นปั้นคลองเก็บเก็บเลนครับ สำหรับท่านท่านใดสนใจจะขุดสระขุดโคกหนองนาติดต่อจ่าพาจกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทาง Facebook จ่าพาจกครับ จ่าพาจกรับหมดทุกงานเหมือนเดิมครับ ไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจเพจจ่าพาจกหน่อยนะครับ สวัสดีครับ